สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์ Channel คือเก่านะครับพี่น้อง กะมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องเนาะครับ ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง หลังจากฝนตกมาแล้วประมาณ 3-4 มื้อคืนหลังคราวที่แล้วนะครับพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งว่าหน่อไม้ที่ปลูกไว้นะครับ เป็นหน่อไม้บง หน่อไม้ไผ่บงหวานน้ำผึ้งเนาะครับพี่น้อง กะปลูกไว้สามกอ ไปเบิ่งว่ามันสิออก สิมีหน่อขึ้นบ่นะครับพี่น้อง ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้วเนาะพี่น้อง เมษา พฤษภา ประมาณมิถุนาปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ปี 63 กะปลูกไว้เนาะครับ หลังจากที่ปลูกไว้แล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้อง มามื้อนี้เห็นฝนตกบ่ง 2-3 มื้อคืนหลังเนี่ย ก็เลยสิไปเบิ่งแหน่จักหน่อยว่าสิมีหน่อเกิดบ่เนาะครับพี่น้อง หน่อไม้ชนิดนี้กินดิบก็ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปตามไปเบิ่งรายละเอียดกันเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตามไปเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วก็สิพาพี่น้องมาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าหน่อไม้มันสิเกิดบ่ เพราะว่าหน่อไม้ที่สิพามาเบิ่งนี่คือเป็นหน่อไม้ไผ่บงนะครับ หน่อไม้บงเพชรน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง หน่อไม้ไผ่บงเพชรน้ำผึ้งนะครับ มีผู้ใดสนใจพันธุ์บ่ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจะไปหาเลาะเบิ่ง นี่ครับต้นมัน ต้นบ่าวนนท์เพิ่งเอามาปลูกเนาะพี่น้อง เนี่ยเพิ่งเอามาปลูก เขาก็แตกได้ยอดหนึ่ง เดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อมันก่อนสิมีบ่พี่น้อง อ้าว นี่ไงเจอแล้ว ว้าว พี่น้อง เนี่ยครับ เห็นหน่อไม้ปะ โอ้ ได้จริงๆ เดี๋ยวนี้เนาะ เอ้า หน่อนี่มันตายพี่น้อง เห็นบ่ ได้หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อใหญ่อยู่พี่น้อง ส่ำผมตีนอยู่ อันนี้เป็นหน่อ โอ้ ดีใจหลายพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ มึงดู หน่อสวย อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะครับ อันนี้กะคือหน่อดิบสามารถกินได้เนาะพี่น้อง บ่าวนนท์เอามาปลูกสามกอเนาะ เอามาปลูกสามต้น คือขุดเอาต้นมาเลย เพราะว่าหมู่ที่เป็นหมออยู่อุดรเพิ่นให้เนาะครับ เพิ่นก็สิโละถิ่มพอดี แต่ว่าบ่าวนนท์ไปเห็น บ่าวนนท์ก็เลยขอมาเนาะครับพี่น้อง โอ้ย ออกหน่อแล้ว ออกหน่อแล้ว เนี่ย บางต้นปลายปีที่แล้วมาออกอันนี้นะครับ ออกลำนี้ อันนี้คือต้นแม่มันเนาะครับ แสดงสามหน่อแล้วครับ อีกหน่อหนึ่งอันบ่ออก นี่คือกอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกกอหนึ่ง ที่เอามาหมู่ เที่ยวมาหมู่เป็นหมอนะครับ หมู่เป็นหมออยู่อุดร บัดนี้ เรื่องของเรื่องมันมีที่มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังนะ เอ้ย ต้นนี้ไม่ออก แต่ว่าดินแตกอยู่ จักเป็นดินอิหยังดอกนี่ ดินหน่อไม้แตก สิออกบ่บุ ย่านแม่นอยู่พี่น้อง ต้นนี้บ่ออก เพราะปีที่แล้ว ปลายปีที่แล้วมันออกไปแล้วนะครับ เอามาปลูกได้ปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้กัน อีกกอหนึ่ง ทั้งหมดสามกอเด้อพี่น้อง ว้าว ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย หน่อไม้ออกแล้ว ได้มาเบิ่งจักเทื่อ อุ๊ย โอ้ย อันนี้มันขึ้นหน่อแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย อันนี้ขึ้นลำแล้วพี่น้อง เนี่ย ขึ้นลำแล้ว ต้นนี้ขึ้นลำแล้ว โอ้ แสดงว่า โอ้ ได้ผลอยู่ครับพี่น้อง ได้ผลอยู่ ได้ผลอยู่ ออกลำแล้ว แสดงว่า มีความคืบหน้า มีการเจริญเติบโตอยู่ โอเคอยู่พี่น้อง ปลูกไว้เพื่อว่ายึดดินมันซื่อๆดอกพี่น้อง ก็เลยเอามาปลูก อันนี้เป็นหน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งคือกันนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าให้เบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน โอ้ ดีใจแฮงครับพี่น้อง ได้หน่อไผ่แล้ว ก็คือ มื้อนั้นไปงานอีหยังบุครับพี่น้อง แล้วก็เลยไปกินข้าวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยสั่งไอ้กับแกล้มมา บัดนี้มันบ่มีกับแกล้มเด้พี่น้อง มันคือกินลาบคือกินหยังนี่ล่ะ แล้วบัดนี้บ่มีกับแกล้ม เพิ่นเลยไปหักหน่อไม้มา เพิ่นเลยว่ามีหน่อไม้อั่น กินดิบได้อยู่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปหักมา ก็เลยไปกิน ตอนแรกก็ว่า เอ้า อีหยังมันสิบ่ขมบ่ ซั่นดอกว่า มันสิบ่ขมบ่ เพิ่นว่าบ่ขมดอกว่าซั่นน่ะ ก็ลองกินลองเบิ่ง แซ่บพี่น้อง หวาน แล้วก็พวกกรดยูริก กรดอีหยังมันสิน้อยกว่าหน่อไม้ธรรมดาเฮาเนาะพี่น้อง สิน้อยกว่าซุมเป็นผู้ที่เป็นโรคเกาต์ โรคหยัง โรคปวดแข้งปวดขานี่ก็กินได้ครับ เพราะว่ากรดยูริกมันสิน้อยกว่าเนาะครับพี่น้อง โอ้ ดีใจแฮงครับ เดี๋ยวปีหน้าบ่าวนนท์สิตอนอยู่ ผู้ใดสิสนใจสั่งจองบ่พี่น้อง ปีนี้ได้มาแล้ว คาดว่าพฤษภา ช่วงหน้าฝนนี่หน่อน่าสิหลายกว่านี้เนาะครับพี่น้อง นี่ขนาดหน้าแล้งฝนตกมาเทื่อเดียวแหมพี่น้อง ยังได้หน่ออยู่เนาะ ถ้ามี ความคืบหน้าจั่งใดเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาฮู้คือเก่าเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามีอิหยังมีดีอิหยังอยู่ในสวนก็สิบอกต่อๆ ไปนะครับ ตามชื่อคลิปนั่นล่ะ ก็บ่หวงครับ ผู้ใดอยากฮู้เรื่องอิหยังก็ถามเข้ามาได้นะครับ หรือสิโทรทางไลน์ก็โทรเข้ามาโลดครับ โทรตามเบอร์นี้ก็โทรมาได้เนาะพี่น้อง มีหยังก็แชร์กันไปครับพี่น้อง ความรู้สิได้บ่ตายเนาะครับ บอกกันไป บ่หึงบ่หวงดอกพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินกัน จะบ่ได้ซื้อเขา ซื้อเขาก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำเพิง หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ภาษาไทย ส่วนภาษาบ้านเฮา ภาษาอีสานก็ว่าหน่อไม้หวานเพชรน้ำเพิงนะครับพี่น้อง ก็เป็นคือหน่อไม้เฮาธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง เป็นหน่อลายๆ แต่ว่าแซ่บ คุณภาพโอเคพี่น้อง เดี๋ยวถ้าหน่อมันหลายเดี๋ยวสิไปแจกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเล่นด้อมได้ผู้ใดก็เอาผู้นั้นล่ะเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวนเกษตรบ่าวนนท์แหน่เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์มีหยังดีๆ บ่าวนนท์ก็สิเอามาลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งตลอดนะครับพี่น้อง อันนี้เรื่องหน่อไม้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สำหรับหน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับพี่น้อง